สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามรับชมทุกท่านครับ วันนี้มาทำจอย Xbox กัน นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะ ตัว RB ค้างนะครับ ค้างหรือกดไม่ได้ หรือกดไม่มี action นะครับ เคสนี้ผมทำแล้ว แต่ว่าเอามาแชร์ให้ ชมกันนะครับว่าผมซ่อมมันอย่างไร โอเค เราไปแกะดูก่อนนะครับ จะสังเกตเดี๋ยวผมกด กิ๊กกิ๊กกิ๊กให้ เดี๋ยวต้องชิดไมค์นิดนึงอ่าได้ยินไหมครับ มันจะได้ยินเสียงดังกิ๊กกิ๊ก เขาเรียกว่าเป็นเสียง action นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเอาไมค์เข้ามา โอเคครับ ข้างนี้ครับที่มีปัญหา โอเค ผมแกะให้ดูว่าผมทำอะไรไป แล้วก็เป็น จุดที่หลายๆคนมีปัญหาครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ตามผมครับ ในส่วนตรงนี้ คิ้วมันคิ้วกดมันหักเลย นะครับ มาดูกัน ครับมาต่องานนิดนึงเมื่อกี้มีน้องๆเข้ามาหาครับ ก็ ผมให้ดูเคสนี้นะครับ จะสังเกตว่าตัวคานมันหัก นะคานคิ้วของตัว ปุ่มกดนะครับ ที่ดันหาสวิตช์เนี่ยมันหักใช่ไหม มันจะเป็น เดี๋ยวให้ดูร่องรอย อันนี้จะกล้องเล็กนะ มันหักนะก็ทำการต่อแล้วฮะ ต่อแล้วมันก็ไม่ได้ครับ แล้วก็ต่อไปต่อมาชิ้นส่วนก็หายไปเลยนะครับ ก็เลย ได้มาวาง concept ว่าเราจะทำยังไงให้กลับมาใช้งานได้โดยที่เราจะไม่เปลี่ยนคาน พลาสติกตัวนี้ก็เกิด ไอเดียขึ้นมาครับ โดยการดัดสปริงนะครับ ที่เป็น แรงกดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบ รูปแบบของตัวสปริง แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปหนีบกระดาษนะ ประเด็นคือว่าเดี๋ยวผมจะลองดัดใหม่แล้วก็จะเหมือนเดิมไหม ถ้าเหมือนเดิมแล้วมันก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรวิทยาทานแล้วกันเนาะเผื่อใครติดปัญหา เดี๋ยวผมไปเอาคลิปหนีบกระดาษก่อน นี่ แล้วไอ้ตัวคลิปหนีบกระดาษนี่เป็น แบบครับ ผมจะใช้เป็นลวดสปริง ที่มากับตัวพอร์ตคีย์บอร์ด อ่ะนี่ เดี๋ยวจะลองเอาลวดตัวนี้มาดัดดูครับ ลวดของคีย์บอร์ดนี่จะเป็นลวดแบบกึ่งสปริงนะฮะมัน มันมีความยืดหยุ่นมากกว่า ตัว เหล็กที่เป็นคลิปกระดาษแต่ว่าตอนทำครั้งแรกผมทำเป็นตัว ที่เห็นอยู่บนบนบนภาพนะฮะบนภาพตัวนี้ ชี้เนี่ย ชี้ไงชี้งี้ชี้ ต้องชี้งี้บนภาพ อ่าบนภาพแบบนี้นะครับอันนี้คือลวด คลิปหนีบกระดาษโอเค ผมจะลองดัดดูที่ว่าผมใช้ ลวดสปริงและดัดตามแบบ ที่ มี ให้ดูเนี่ย มันจะได้ไหม ครับเริ่มกันเลย ดัดเป็นตัว U ก่อนนะ ดัดเป็นตัว U โอ้แข็งมากเลยนะ มันน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นแรงสปริงนะฮะลวดตัวนี้เป็นแรงสปริงแต่ว่าไอ้ลวด ลวดคลิปหนีบกระดาษนี่มันมันไม่ใช่สปริงมันเป็นเหล็ก ผมว่าแบบนี้น่าจะดีกว่า ได้ส่วนนี้มาแล้ว ดูที่ได้ส่วนนี้มาแล้วจะได้ ตัดเลยคร่าวๆดึงมา วัดโซนนี้ดีกว่า ทาบทาบทาบ ตอนตัดก็ระวังนิดนึงนะมันเป็นสปริงเดี๋ยวมันจะดีด อืม อันนี้ก็จะ โค้งดัดโค้ง โอเค ลักษณะจะเป็นตัว S แบบนี้นะ โหแน่นมากเลยอะ อ่ะ ลองดู ใส่เข้าไปมุมนี้ มุมกดไม่ได้ครับ มุมกดไม่ได้ นี่นี่นี่ ต้องกดแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหักหักก่อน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  โอเคนี่ อ่าโอเค โอ้ นั่นไง เจ็บ จะลองดูนะครับว่ามันได้ไหม โอเคได้แล้วนะครับก็หลังจากนี้ก็จะเป็นลักษณะที่งานเก็บ แล้วก็ให้เก็บที่ เราก็จะมาตัดในมุมมุมของปลายเหล็ก ฝั่งนี้ว่าสั้นหรือว่ายาวนะแล้วแต่เราจะพับกลับมาก็ได้เดี๋ยวผมจะลองพับดู พับไม่เป็นรูปทรงคือมันแล้วมันโจทย์มัน แล้วแต่การงอครับมันมันก็พูดยากเนาะแล้วแต่การงอ จะยึดแบบผมเป็นหลักก็ได้นะครับ ต้องใช้ครีมสองตัวแล้ว ต้องใช้ครีมสองตัวแล้ว ขอหัก มุมนี้เข้ามาเป็นอย่างนี้ ลองดูครับ แบบจะไม่ตายตัวนะครับแต่ว่า ลักษณะของการวางสปริงมันจะอยู่แบบนี้ โอเค สวยงาม โอเคครับที่เหลือผมก็จะตัดให้มันสั้นลงกว่านี้ สักนิดนึง ตอนตัดนี่กลัวจะกระเด็นใส่ เราก็ต้องเอา ครีมตัด แล้วก็คว่ำลงแบบนี้ ความครีมลงนิดนึง อันตรายเหมือนกันนะครับการตัดแบบนี้ โอ้นี่สวยงามเลยนะครับแบบนี้ได้เลยนะฮะนี่ เอาให้ซูม ดูให้ชัดๆนิดนึง เห็นไหมครับ โอเคเลยอันนี้คือ ฝั่งที่ ปกติ ฝั่งที่ปกติเนี่ยจะมี ลิ่ม เอาให้ดูว่าจะมีลิ่ม จะมีลิ่มพลาสติกตัวนี้นะครับดันเข้าไปเข้าสวิตช์หาสวิตช์ด้านใน ด้านในเลยแต่ถ้าฝั่งที่หักนะครับจะไม่มีเห็นไหมฮะ ฝั่งที่ปกติจะมี ฝั่งที่ปกติก็จะมี ฝั่งที่ไม่หักดีกว่านี่เห็นไหมริมพลาสติก เห็นไหมครับริมพลาสติกผมก็ไปดูในนั่นตาลายนะครับริมนี้ จะดันเข้าไปกด สวิตช์ด้านใน ซึ่งอยู่ในนี้เลย ครับเพราะนั้นอันที่หักก็จะที่เราแปลงนะครับอยู่ฝั่งนี้เป็นลวดสปริง โอ้ใช้ได้เลยนะครับนี่กด กดได้ยินเสียงกิ๊ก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 โอเคเดี๋ยวผมจะลองประกบอีกชิ้นหนึ่งจะดูว่ามัน มัน success ไหมมันมันมันไม่ต้องแบบว่าต้องตัดอะไรอีกไหม ประกอบเข้าไปเลย โอเคครับได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาแต่งเรื่องการงอการอะไรของ ตัวสปริงนะครับก็เป็นแบบตามนี้ฮะตามนี้ตามที่ผมเอาขึ้นรูปไว้ โซนที่เป็นตัว U นะครับจะเอาใส่ใส่ในร่อง คือมันจะพลิกซ้ายพลิกขวาครับมันแล้วแต่ฝั่งที่หักฝั่ง L หักก็จะอีกอ่าเราก็จะ หมุนไปอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าวางมุมเนี้ยจะฝั่ง ฝั่ง L หัก นะครับถ้าวางมุมอย่างนี้จะฝั่ง R หัก นะครับก็ โอเคครับอันนี้ผมเอามาแชร์กันครับสำหรับคนที่ประสบปัญหานะครับ คือถ้าหักแล้วเศษมันยังอยู่ก็ยังพอที่จะต่อได้แต่ผมเชื่อเลยว่าต่อก็เอาไม่อยู่ครับเพราะว่าแรงเค้นของเรา ที่เรากดเนี่ยมันมันหนักมากนะครับก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการซ่อมโอเคนะครับ จากนี้ไปก็ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชมนะครับช่องของช่าง ร้านเซียนโน้ตบุ๊กครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อันนี้ต้องขอบอกเลยนะให้ feeling เหมือน อันนี้ต้องขออันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับให้ feeling เหมือนในนี้เลยนะไอ้ mechanical เลยนะเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมจะลองให้ดู นะครับ ข้างข้างซ้ายนะครับอันนี้ข้างซ้ายได้ได้ยินไหมเดี๋ยวผมจะลองให้ดู ข้างซ้ายข้างซ้ายอันนี้ข้างซ้ายนะครับอันนี้ข้างขวา ผมว่าได้เหมือนไอ้นี้เลยนะไอ้ mechanical switch เลย ครับสำหรับคนที่ชอบนะครับเอาไปตัดแล้วก็ทำกันก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ